รวมไอเดียของขวัญของฝากจากเครื่องจักสานที่ร้านบ้านหวายคลอง9ไม่ว่าจะเป็นของฝากให้ผู้ใหญ่ของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ หรือของขวัญให้เพื่อน พูดเลยว่าผู้รับจะต้องดีใจสุดๆไปเลยค่ะกันที่แบบแรกเลยนะคะ ตะกร้าหวายเก็บของรูปทรงขนาดกระทัดรัด ใส่ของเก็บของได้แถมยังน่ารักอีกด้วยค่ะ 2. จานเซรามิกหรือถาดหวาย มีให้เลือกหลายลายแถมยังมีหลายขนาดนำไปจัดเซตขนมก็ได้นะคะ ผู้รับได้ไปได้ใช้งานแน่นอนค่ะ แบบที่ 3 แผ่นรองแก้ว ซื้อไปเป็นของฝากของชำร่วยงานมงคลก็ได้นะคะ มีให้เลือกหลายแบบลวดลายน่ารักสดใส ถูกใจผู้รับเลยค่ะ แบบที่ 4 กระเป๋าสานนิยมเป็นของขวัญสำหรับผู้หญิงตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของสาวๆ แถมยังไป match กับลุคสบายๆ ประจำวันได้อีกด้วย แนะนำเลย มาถึงแบบสุดท้ายกันแล้วนะคะ กล่องไม้ไผ่กล่องปิ่นโตไม้ไผ่ ใส่ผลไม้ใส่ขนมใส่ของขวัญของฝาก ดูพรีเมียมมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับใช้ในทุกๆ โอกาสเลยนะคะ นอกจากที่แอดมินแนะนำแล้วทางร้านบ้านหวายยังมีสินค้าให้เลือกมากกว่า 1,000 รายการ ให้เลือกช็อปกันแบบจัดเต็ม บอกเลยมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อย่าลืมแวะมาร้านบ้านหวายคลอง9กันเยอะๆนะคะ